สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนะครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ฟ้าครึ้มๆนะครับก็อย่างเช่นเคยนะครับก็อยู่ ริมห้วยนะครับสวนหลังบ้านนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ จะมาดูจั่นนะครับ โอเคเดี๋ยว เรา ไปดู จั่นกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็ หญ้าคาก็ยังเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำทางโน้นนะครับทำทางโน้นให้เหลือน้อยที่สุดนะครับก็แล้วก็จะ มาเริ่มทางใกล้ๆบ้านนะครับแล้วก็จะทยอยเนี่ย เริ่มใกล้ๆบ้านนี้แล้วก็ทยอย ทำมาเป็นหน้าเป็นหน้ามานะครับจะเอาหญ้าคาไว้เฉพาะ ตรงนี้นะครับไม่เอา ไว้ตรงนู้นตรงนี้ก็จะขุดออกหมดนะครับแต่ระหว่างที่ขุดนะครับผมจะ ระหว่างที่ส่วนที่ผมขุดขึ้นมา เพื่อที่เอาเพื่อที่จะเอาหญ้าคาออกนะครับผมจะใช้ดิน พวกนี้นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็จะปลูกต้นมะม่วงมะเฟืองมะไฟ <laughs> มามาอะไรก็จะเอามาปลูกนะครับเผลอๆว่าจะเอาทุเรียนมาปลูกด้วยนะครับเดี๋ยว รออีกสักพักนะครับสวนสวนนี้ก็จะ อาจจะร่มรื่นกว่านี้นะครับอาจจะร่มรื่นกว่านี้ นี่ก็จะมีแต่สวนกล้วยนะครับเนี่ย มีแต่สวนกล้วยผม ผมผมผมจะเอา ก็อย่างว่าครับมะมะทั้งหลายนะครับ <laughs> ผลไม้ต่างๆนะครับผมจะเอามาปลูกแล้วก็ปลูกพืชผักผักสวนครัวด้วย โอเค เดี๋ยวเรา มาดูจันกันดีกว่านะครับ อ้าว ลั่นนะครับ หลังนี้ลั่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับก็มาลุ้นมาดูกันนะครับผมบรรยากาศ ลมเย็นสบายมากๆนะครับบรรยากาศร่มรื่น วันนี้นะครับในช่วงประมาณ ห้าโมงกว่านะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูจันนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูอีก สองอันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อันนี้จะมี ปลาหรือเปล่านะครับ อ้าว อันนี้ก็ลั่นนะครับ อันนี้ก็ลั่นนะครับ นี่ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปลาจะ เข้าหรือเปล่านะครับ หรือว่าลั่นเปล่าๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย แรงมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ อู้ ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ตัวใหญ่มาก สุดยอดนะครับ ตัวใหญ่มากๆ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ให้ดูชัดๆนะครับ นี่ ปลาอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รู้สึกว่าลั่นแรงมากๆนะครับ เพราะว่าไม้กระเด็นนะครับ ไม้กระเด็นแบบ ไม่เคยกระเด็นก่อนนะครับ แล้วก็จันอ่าอันนี้นะครับก็ อาจจะเป็นปลา ที่เข้าน้อยอยู่นะครับจากหลังนี้ก็ เข้าเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็เข้าเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหน อืม สุดยอด นี่นะครับ ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ อุ้ย ครับ เอาเป็นไซส์ โล มันเช่นเคยนะครับ ไซส์โล มันอย่างที่เคยได้นะครับ ก็โอเค อุ้ยตัวใหญ่มาก นานๆจะได้ทีนะครับ เพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามารับชมก็ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วจะได้ดูปลาช่อนตัวใหญ่ๆแบบนี้อีกหลายๆคลิปนะครับ เรามาดูกันนะครับ เมื่อเช้านี้เห็นเพื่อนช่องอะไรนะบ้าน บ้านไร่อะไรนี่แหละนะครับ นี่ ผมเข้าไปดูคลิปเขาบอกว่ามีแต่ปลาดุก ได้แต่ปลาดุกเขาบอกปลาช่อนไม่ได้ก็พยายามเข้านะครับ เดี๋ยวก็ได้นะครับปลาช่อน แต่ที่นี่ ได้แต่ปลาช่อนนะครับปลาดุกไม่ได้ เออได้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 อยู่สองสามครั้งนะครับ ได้กินสองสามตัวสี่ตัวได้นะครับ แล้วก็จะเป็นปลาตองปลา อ่าอะไรอะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากกินปลาตองปลาดุกปลาช่อนเนี่ยครับ เคยได้ปลาดูปลาบูนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ปลา ซักเกอร์นะครับ ประมาณ สามสี่ตัวนะครับ ก็ โอเค คลิปนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ได้ปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่ง โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมก็ นี่ครับ เรา มารอรับชมนะครับ ว่าผมจะได้ปลาช่อน หรือปลาชะโดสักตัวหรือเปล่านะครับ คือว่าปลาชะโดก็มีนะครับ ในลำห้วย ลำห้วยลำลำห้วยแห่งนี้นะครับ ปลาชะโดก็มี แต่ผมยังไม่เคยได้ปลาชะโดนะครับ แต่ ตอนนี้ กินปลาช่อนไปก่อนนะครับ ปลาช่อนนี่ผมได้กินไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวแล้วเนี่ย ในห้วยลำห้วยแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่ผมกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ ตั้งแต่ ช่วงปลายเดือนธันวานะครับ ตอนนั้นผมก็อยู่กรุงเทพนะครับ เจอวิกฤตโควิด แล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจด้วยนะครับ ก็เลย กลับมาทำคลิปอยู่ที่บ้านนะครับ ก็อาจจะเป็นช่องเล็กๆนะครับ แต่ ทุ่มเทเกินร้อยนะครับ นี่ก็กำลัง ทำสวนนะครับทำสวนเพื่อที่จะ ทำเป็นที่ทำอาหารนะครับ ไว้ที่ในสวนนี้นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ลำห้วยด้วย เพราะว่าหา หาปลาขึ้นมาได้แล้วนะครับ หาปลาได้ขึ้นมาได้แล้วอะไรหาอะไรตามลำห้วยขึ้นมาได้แล้ว ผมจะเอาขึ้นมาทำกินตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมปลูกพืชผักสวนครัวไว้ หลายอย่างนะครับ จะปลูกพืชผักสวนครัวไว้หลายอย่างนะครับ ก็ คอยติดตามชมนะครับว่าคลิปต่อๆไปจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ปลูกตะไคร้ต่อไปผมก็จะปลูกข่านะครับ ปลูกข่าแล้วก็ ส่วนใบมะกรูดอะไรนี่ก็ตรงนี้ก็มีนะครับ ไม่ปลูกใบมะกรูดแล้วก็ จะปลูกผักต่างๆนะครับ แตงเอย ฟักแฟงเอยอะไรอย่างเงี้ย ผมจะปลูกไว้ที่ในสวนนะครับ ไว้เพื่อที่จะทำเมนูอาหารในสถานที่ ในบ้านของผมนะครับ หรือว่าในสวนของผมนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ไม่ใช่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี้ต้องข้ามห้วยไปนะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เพื่อนเก่าก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ ขอบคุณจากใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม นี่ครับ ก่อนจะ ปิดคลิปก็ โชว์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 หน่อยนะครับ นี่เกล็ดแห้งหมดแล้วครับ เกล็ดแห้งหมดแล้ว โชว์มากตากลมมาก โอเค ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผม ตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่ครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจันลงไปไว้ก่อนนะครับ ปิดคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้เอาจันลงไปไว้นะครับ